ครับเอาไว้ควบคุมเวลาตรวจค้นปิดล้อมตรวจค้นครับ
รถรถคันนี้จะไป
เป็นรถซี
ซุ่ม
ซี โอ ซี ครับท่านครับ
ซี ป้องกัน
ครับเป็นรถ ซี ซี โอ ซี เครื่องมือพิเศษนะครับเวลาไปปิดล้อมตรวจค้นนะครับ
ครับ
จะตรวจสอบข้อมูลมีโปรแกรม
แล้วภาพวันนี้มันออกมาทางไหนกล้องเหรอ
นะครับแล้วก็มีการ
ครับ
body camera ที่เราจัดหาอยู่ใช่ไหม
ติดกล้อง
ใช่ครับใช่ครับ body camera ครับผม
ซี ซี ทีวี ครับ
เออ
ในพื้นที่เส้นทางลำเลียงทั้งหมดครับเราก็จะดูได้ครับ
วันนี้มันติดกับเจ้าที่ หน้าผากใช่ไหมที่หมวกใช่ไหม
ครับ
ที่หน้าอกใช่ไหม
ที่ที่อกครับที่อกครับ
เออแล้วโดนมาไหนหมดอ่ะโดนนั่นป่ะ
โดรนก็มีครับท่านครับโดรนก็มีครับโดรนก็มีครับ
มีโดรนครับ
มีด้วยโดนอ่ะ
เป็นครับ เป็นเครื่องมือ
เวลา
มาตรฐานประจำรถครับ
ต้องปิดล้อมเข้าในหาใต้ใต้พวกนี้มันโดนเดินเข้าไปซะก่อนที่หมายมันเดินเข้าไปก็โดนยิงตายหาหมดอ่ะ
ครับ
ครับ
เพราะตอนนี้มันมันวางระเบิดสายสั้นสายสั้นๆใช่ไหม
ครับ
ครับ
มันจะฉายแล้ว มันก็เดินเก่งด้วยนะโดนนี่หมดเลย ขึ้นไปเลยโดนขึ้นบนนี่แล้วหยุดสักหน่อยนึงค่อยเข้า อย่างน้อยสองข้างมันก็ไม่กล้าอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับ
เอามือไปไรเนี่ย
ไฟช็อตครับมาต่อไฟ
ไปชอบครับ
ไฟแรง
ที่นี่ครับ
ของเราไฟเนี่ยเหรอ
ต่อไฟที่นี่ครับ
ของแรง
ช็อตเมื่อวานนี้ครับ
คือของอะไรแรงไหม
ที่นี่เออนี่
เจ้าที่เหรอ
ที่ครับผมท่าน
ไม่มีพระเหรอ
เล็กเป็น
เขาถามผมว่าพระใช้พระอะไรครับ
นี่เป็นที่ปรึกษานะ
ใครถาม
เจ้าหน้าที่ที่นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถามผมสักคำเลยว่าเป็นอะไรบ้าง
ใช้ผ้าอะไร
ถามว่าพระอะไรครับ
อ๋อที่ไม่เป็นแรง